แจม สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พาเพื่อนๆมาดูของกินเนาะ ของกินตัวใหม่ที่กำลังเป็นกระแสนะคะ <laughs> ขออนุญาตกระดกลิ้นเลยค่ะ <laughs> แอ๊บค่ะแอ๊บ อันนี้นะคะเป็นหมึกกรุบนะคะ น้องมาใหม่นะ หมึกกรุบ หมึกกรุบมีรส มันก็คือเส้นบุกปรุงรสนั่นแหละค่ะ มีหม่าล่าสูตรเผ็ดกับหม่าล่าสูตรดั้งเดิมนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะมาลองให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่ารสชาติมันเป็นยังไงเนาะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตตัดซองก่อนเนาะ อันนี้เดี๋ยวเราจะชิมสูตรเผ็ดก่อนเนาะ สูตรเผ็ด เส้นบุกปรุงรสนะคะ ชื่อน้องนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตตัดซองเลยนะ ตัดให้ขาดเลย ชับชับชับ โอเค ด้านในเขาจะเป็นซองอย่างนี้นะคะ ซองเล็กๆเล็กๆมาเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะเลยค่ะ เฮ้ย แต่ก็ดีนะ ทำเป็นซองเล็กๆมาอย่างนี้ เพราะว่าถ้าเรากินไม่หมดอ่ะ เราก็แบบ คือถ้ามันเป็นซองใหญ่อะเนาะ เราก็แบบเวลากินไม่หมดมันก็ลำบากนิดนึง อุ้ย สำหรับสายชอบนี่ หน้าตาน้องเป็นอย่างนี้นะคะ หมึกกรุบ มันก็กรุบๆเหมือนปลาหมึกอะ แต่จริงๆมันคือเส้นบุกนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะ ถ้าคนที่ชอบกินหม่าล่าอาจจะว่าโอเคเนาะ คืออร่อยแหละ แต่เผ็ด เผ็ดแบบ คนกินหม่าล่าจะรู้เนาะว่ามันเผ็ดแบบไหน เผ็ดแบบชาๆลิ้นเนี่ยค่ะ มันจะไม่เผ็ดเหมือนพริกไทยบ้านเรานะ มันจะเผ็ดแบบชาๆลิ้นแล้วก็แบบอึนๆ อึนๆ ขึ้นจมูกอย่างเงี้ยค่ะ โอเค ถ้าสายหม่าล่านี่คือเด็ดดีเลยนะคะ เด็ดเลยอะค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาให้ดูอีกรสหนึ่งนะคะ รสนี้เป็นหม่าล่าสูตรดั้งเดิมเนาะ แต่ไอตัวเมื่อกี้นี้จะเป็นเผ็ดมาก น้องเขากำลังมาแรงเลยนะคะ ตัวเนี้ย ต้องลองนะ ใครมีโอกาสก็ลองค่ะ น่าลอง อันนี้ก็มาเป็นซองแบบอย่างนี้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนาะ ก็กรุบๆอะ กรุบๆเหมือนปลาหมึก แต่จริงๆอะ น้องเขาจะไม่รสชาติเหมือนปลาหมึกนะ เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็น เขาเรียกอะไรอะ เส้นบุก เส้นบุกแล้วก็มาทำให้กรุบๆเหมือนปลาหมึกอะเนาะ เส้นบุกเขาก็จะมีความกรุบๆอยู่แล้ว อันนี้เป็นรสดั้งเดิมนะคะ หน้าตาน้องเขาเป็นแบบนี้นะ เขาจะเหมือนกันเลย ต่างที่รสชาติ ก็คือหม่าล่าสูตรดั้งเดิมกับหม่าล่าสูตรเผ็ดนะคะ มีสองสูตรนะ เผื่อใครๆสนใจ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองได้นะคะ มีขายตามร้านใกล้บ้านค่ะ อันนี้เดี๋ยวขอชิมเนาะ อันนั้นมันจะเผ็ดชาลิ้นหน่อย แต่เดี๋ยวขอชิมอันนี้ให้ดูนะคะ หน้าตาน้องเขาเป็นแบบนี้นะ แบบนี้นะ อุ้ย ถ้าคนแบบว่ายังไม่เคยลองหม่าล่าเนาะ แนะนำสูตรดั้งเดิมที่ไม่เผ็ดมาก กินแล้วจะได้ไม่รู้สึกแบบชาลิ้นแบบแปลกๆเนาะ คือเด็ดเลยนะ ดีเลยเนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ย คือดีอร่อยเลยแหละ กินเล่นเพลินๆคือดีเลยนะคะ อ่ะ ถ้าแบบว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ไปลองดูได้นะคะน้องเขามีสองรสนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ขอจบคลิปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ มาดูว่าเราจะเอาอะไรมารีวิวให้กินให้ดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ